งานไม้ homemade สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักเครื่องมือช่างโดยการท่อง ABC กันค่ะ Air Compressor หรือปั๊มลมค่ะ Battery หรือแบตเตอรี่ค่ะ Circular Saw หรือเลื่อยวงเดือนค่ะ Drill สว่านและ Driver ไขควงค่ะ Electric Cord หรือปลั๊กพ่วงค่ะ Finishing Sander หรือเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสี่เหลี่ยมค่ะ ไกด์หรือตัวช่วยนำตัดค่ะ Hammer หรือค้อนค่ะ Impact Driver ไขควงกระแทกไฟฟ้าค่ะ จิ๊กซอว์หรือเลื่อยจิ๊กซอว์ค่ะ K ก็ไม่มีค่ะ ก็เลยข้ามมา L มันคือ Leaf Blower หรือเครื่องเป่าลมค่ะ Nail ตะปูค่ะ Orbital Sander หรือเครื่องขัดแบบวงกลมค่ะ Pneumatic หรือเครื่องมือลมค่ะ กระดาษทรายแบบ quarter sheet ค่ะ เราเตอร์ตัวเล็กแต่คนไทยเรียกว่า trimmer ค่ะ Square หรือไม้ฉากค่ะ มันใหญ่เกินจะยกมาค่ะ มันคือ Table Saw หรือโต๊ะเลื่อยค่ะ Utility Knife มีดงานช่างค่ะ เวอร์เนียค่ะ คือแว็กซ์ค่ะ วันนี้งานไม้ homemade ขอลาไปเท่านี้สวัสดีค่ะ
1 2 3
นี่คือ A อีกอันหนึ่งลืมค่ะ
1 2 3
นี่คือ U T <laughs> จำไม่ได้อะมันยาว
1 2 3
นี่คือแคลมหรือแคลมค่ะ
1 2 3
นี่คือ U
อีกที
<laughs> จำไม่ได้
1 2 3
นี่คือเลเวลระดับน้ำค่ะ